เมื่อวิปัสสนาญาณตัวที่สี่ของ วิปัสสนาญาณ16คือ อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ หรือที่เรียกสั้นๆว่า อุทยัพพยญาณจบลง ก็จะเกิดวิปัสสนูกิเลส10อย่างขึ้นมา คือ 1. โอภาสแสงสว่าง 2. ญาณ ได้แก่ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ 3. ปิติ ได้แก่ปิติสัมโพชฌงค์ 4. ปัสสัทธิได้แก่ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ 5. สุขได้แก่เจตสิกสุขที่สัมปยุตด้วย วิปัสสนาจิต 6. อธิโมกข์ได้แก่ศรัทธา 7. ปัคคาหะได้แก่วิริยะ 8. อุปัฏฐานได้แก่สติ 9. อุเบกขาได้แก่อุเบกขา 10. นิกันติ ได้แก่ตัณหา อันเกิดจากยินดีในวิปัสสนา